อ้าวจ้ะ วันที่1พฤศจิกายน ขึ้นภูพระลานสูงพี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ด
เราสิมาส้มเฮ็ดถึง มาตามเอาอีกแล้ว
ปวกหยังซะฝนนี่
ภูพระลานสูงจ้ะโอ้ย ส่งเป็นตาสิบ่ผิดหวังแฮงจ้ะ มีหล่นหล่นไปนำกันเรื่อยๆจ้ะ
แสงแดดเริ่มออกแล้วครับ
สิหนาวเลยจ้า
ดอกใหญ่แฮง
ว่านี่ซักคนก็บ่ได้ไปทำคลิปจ้ะบ่สบาย บินโดนแห้งแบบนี้
โดนๆได้เป็นเทื่อบ่
<laughs> แม่น เอาอีกแล้ว แต่บ้านเห็นหมูใหญ่เพิ่นเนาะ
เห็นครับ
ถึงสียายแต่ว่าดอกคุณภาพแฮง
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เฮ้ยปานปวกใหญ่ ดอกนี้เป็นเห็ดปวกหัวดำเนาะ
เอาทางใดก่อน
เอาทางที่ก่อนจ้ะ ว่าแต่สีบ่ได้งัดอีก ทางบุญทลีเพิ่นก็ออกหลายค่าขนาดเนาะ
แม่นแล้วครับ
สาวเพิ่นก็โอ้ไปบ่ไหวจะบ่สำบาย สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่1พฤศจิกายน67จ้ะวันนี้สาวฝนพาพี่พาน้องขึ้นมาซ้อมทั้งภูพระลานสูงพี่จ้ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดเผิงเกิดบ่เนาะจ้ะก็มาลุ้นมาชมกันว่าสิได้สิมันเฮ็ดหยังจ้ะมื้อนี้ไปกันเลยจ้า จ้ะ วันที่1พฤศจิกายน ขึ้นภูพระลานสูงพี่น้อง
เบิ่งดอกเห็ด
ว่าสิมาส้มเฮ็ดถึง มาตามเอาอีกแล้ว
ปวกหยังซะฝนนี่
ภูพระลานสูงจ้ะ
เห็ดปวกอีหยังคือใหญ่แท้
ปวกจิก ออกอีกแล้วจ้ะออกอีกแล้ว
โอ้
พาด
ออกมาอีกแล้วบ่
ออกมาอีกแล้ว มาพี่พี่ กำลังงามๆเลย
ก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับว่าสิหลายสิน้อยส่ำใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า
คันหลายเดี๋ยวสิ confirm ให้พี่น้องเราฟัง ขึ้นมาเบิ่งเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะหาหลายนี่สาวฝน confirm ให้มาเลยจ้ะ สาวฝนเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
ครับผม บ่ได้เอาเสียมมาจ่อย
บ่คือเราเพิ่นสิออกอีก
โอ้ ดอก
ออกขั้นหนาปานใดเนาะ
แม่น
โอ้ย นี่สิจุ่มงามจ้ะ เฮ้ยมัน อู้ยปล่อยอีกแล้วจ้ะ มันน่าจะขึ้นบ้านเบิดเนาะ
แม่นครับ
หาหมูใหญ่บ้านพอบ่จ้ะ กำลังแทงเลย โอ้ย พี่ บอกกระสุนเลย
ดอกงามไหม
จ้ะ โอ้ย มีซิดมีซิดจ้ะ
ดอกเฮ็ดขึ้นใหญ่
มีซิดได้ลุ่นได้เฮอีก สมบูรณ์กว่ารอบก่อนอีกวัน
โอ้ย
พาดเรื่อยๆจ้าเรื่อยๆ ผมทำมาหลายดอกเลยจ้ะ โอ้ย ส่งเป็นตาสิบ่ผิดหวังแฮงจ้ะ มีหล่นหล่นไปนำกันเรื่อยๆจ้ะ
แสงแดดเริ่มออกแล้วครับ
สีหนาวเลยจ้า
ดอกใหญ่แฮง
ว่านี่ซักมันก็บ่ได้ไปทำคลิปจ้ะบ่สบาย ปินโดนแห้งดอกนี่
โดนๆได้เป็นเทื่อบ่
<laughs> แม่น เอ้ย สุด
โอ้ย
ว่า
ค่อยๆเฮ็ดเอาในเด้อล่ะ ดอกงามแฮง
หาใหม่ไร โอ้ย มาพี่บัด
ข้างนี้บัดโอ้ย
เอ้ยงาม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  เอ้ยพออีกแล้ว แต่บ้านเห็นหมูใหญ่เพิ่นเนาะ
เห็นครับ
ถึงสียายแต่ว่าดอกคุณภาพให้
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เฮ้ยปานปวกใหญ่ ดอกนี้เป็นเห็ดปวกหัวดำเนาะ นี่แต่ดำดำ เอ้ย ว้าว มันเหลือๆเนาะ
เห็นนะครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเด้อครับ
ค่อนข้างยายจ้ะ
สิเป็นจังไดในแต่ละมื้อเนาะ
จ้ะ
โขบมื้อใดเนาะสะฝน
รุ่นจ้ะรุ่น
คือว่าลักษณะนี้เป็นจังได
ออกแน่นอนจ้ะ แต่สิน้อยสิหลายบ้านหูเด้อจ้ะ ต้องรอตอนสาวฝนสรุปคลิปจ้ะ มาเบิ่งจ้ะ โอ้เห็ดนี่ กำลัง พออีกแล้วจ้ะ โอ้ย
อุ้ยดอก
งามเลย บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาตามเอาเห็ดปวก สิขึ้นมาเบิ่งเห็ดเผิ่งจ้ะ โอ้ยบ่สู้จ่อย อุ้ย
ออกไปเลยว่าซะพุ่น
ออกไปเลย สาวฝนว่าหมอนใหญ่ๆเพิ่นพันขึ้นจ้ะ
กำลังซอแซบ่
ต้นโซเซ เฮ็ดคุณภาพนี่
สาวฝนเปิดหัวซักหัวขวมก็มีหัวขาดก็มี โอ้ย
โอ้ย เบิ่งดีจ้ะ
เบิดแล้วบ่เนี่ย ดอกปูเพิ่นบ่
เออ ปูเพิ่น นั่งงะเลยจ้ะ
ถอดเลย โอ้ยขา สุดยอดเลยเนาะ
จ้า
ดอกงามเนาะ
งามจ้ะโอ้ย ใจละ หาใหม่คักนี่ ไปเรื่อยๆเลยจ้ะ โอ้แต่ว่าเห็ดสุดๆงามสุดๆ ยอดยอด ออกรอบที่สองจ้ะ พิกัดภูพลานสูงอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
เอาสู้
เป็นสายเป็นสาย
มือแรกของเพิ่นบ่
มือแรกแล้วจ้ะ
มือแรกแล้วจ้ะ โอ้ดอกเห็ด
คือสิขึ้นแต่เมื่อวานละ เมื่อวานรุ่นหัวกระสุนมันไม่เคยเห็นหรอกจ้ะ เอ้ย กินหัวเสียมได้บัด โอ้ยหัก
ใส่แบบกำลังโผล่ด้วยนี่
จ้ะ พี่
ข้างหน้าเป็นหยัง
เฮ็ดจ้ะ
เฮ็ดบ่
เฮ็ดเฮ็ดคักเฮ็ดเลย
อ่ะผมสิพายางไป กับสะฝนเลยเด้อครับผมมาสะฝนนำไปเลย โอ้ย เฮ็ดพวกบ่นั่น
หัวพี่จ้ะแม่นเบิด ย่างหัวพุ่นเลย
เอา
โอ้ย บอกพี่ยังได้จังออก ออกแล้วออกอีกอยู่จ้ะ เวลาสากุงเลย อุ้ย ดอกแบบ บ่ถือฝนนี่สุดยอดให้จ้ะ
แข็งก็ดีเลยวะ
แข็งเกเรเลย
อุณหภูมิดินเป็นยังไงครับ
ได้แห้ง คนก็เอาแห้ง อุณหภูมิได้
ดอกเห็ดในสะฝนเด้อ
งามคักเนาะ
ว่าแต่เห็ดปวกใหญ่เนาะ
นี่ เบิ่งกำลังแพ้ เพิ่นบ่ได้ขึ้นจุ่มกันคัก แต่ว่าเพิ่นย้ายไปเลยเนาะ ไปซ้ายไป ถอยของเลยเด้อนี่
ใช่ล่ะ
ไก่ใหม่มันเก่า
โอ้
หน่อยเพิ่นก็มาอยู่เนาะ เพิ่นน่าสิฮู้แต่ว่านนี่จ้ะ ว่านนี่ก็สิเห็นบ่คักจ้ะ
มื้อนี้เด้
มื้อนี้เห็นเริ่มเห็นแน่ มันคือบ่ขึ้น นี่
ไป
ยัง
ยังบ่
โอ้ย สิไปใส่
โอ้ย ไปกะฉัน ไปได้หรือบ่
ไปได้แล้ว
ครับ ไปกับสะฝนเลยเด้อครับผม โอ้ย แม่นเบิดเพิ่นบ่ แม่นความเพิ่นครับ เอาตัวพี่ก่อน ตัวนี้แม่โปเพิ่นเนาะ
ออกก่อนจ้ะ
ดอกทวนเพิ่น
นี่เพิ่นสิขึ้นเมื่อวานเนาะ
แม่น
กบๆ สูบรูปเมื่อวาน
โอ้ เนาะ
ยังอีก ยังอีก
ใส่
มา
<laughs> เอาอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว โอ้ย สะฝนคักแฮงบ่ งัดเป็นงัดเลยเนาะ
งัดเป็นงัด ตรงนี้กระตาให้จ้ะ น้ำเลย
เป็นจะได้มื้อนี้เอ้า
งาม จะแบบสุดยอดเลย
โอ้ย
เอ้ยมาพออีกแล้วจ้ะเบิ่งเห็ดงามงามแข็งแข็ง เฮ้ย
ภูพลานสูงอีกแล้ว
ภูพลานสูงอีกแล้วจ้า
ได้งัดอีกแล้ว
งัดอีกแล้วจ้ะ แบบต่อเนื่องเนาะซัง
เดี๋ยวผมสิพาให้สฝนยางไล่แผ่นกล่องไปเลยเนาะ
เป็นสายไปเลยจ้ะ สายเป็นจุ่มนะ
แม่น
รอบนี้ออกแปลกๆ ไปหาพ่อคือนำหาเลยจ้ะ ไล่เป็นสายเป็นสายขึ้นไปเลย เฮ็ดนี่มีหลายรุ่นนี่ นี่ก็มี เฮ้ย ไปจ้ะยาวกันอีก
โอ้ ควรเพิ่นบ่
บานแข็งๆ ใหม่ๆ ไปจ้ะไปดู โอ้ย
เอียงก็สั่งหนา
เฮ็ดจ้ะเฮ็ด เฮ็ดปวกเฮ็ดปวก
เอาทางใดก่อน
เอาทางที่ก่อนจ้ะ ว่าแต่สิบ่ได้งัดอีก ทางบุญทลีเพิ่นก็ออกหลายค่าขนาดเนาะ
แม่นแล้วครับ
สาวเพิ่นก็โอ้ไปบ่ไหวจะบ่สำบาย
ค่อยๆเฮ็ดเด้อนะขาจอย
ขาจอย
ทำเลิกบ่
เลิกจ้ะ นี่ เอาทับเห็ด เสียดายเลย พี่น้องเฮ็ดรุ่นนี้ก็มีเลย
<laughs>
<laughs> โอ้ย เป็นลายรุ่นแฮง
แสงแดดกระทบแนมเห็นบ่ เรียงแถวกันอยู่เลย
ปวกผู้ออกดีแฮงปีนี้ เว้นประมาณจักมื้อซะ
จักมื้อ
อาทิตย์บ่
อาทิตย์หนึ่ง
ออกอีกแล้วจ้ะ
เพราะว่าฝนตกลงมานำๆ ช่วงนั้น
แม่น เพิ่นสิแห้งฝนมานำอีกเนาะ
แม่น ทางหน้ามีอีกบ่
มีจ้ะ
นี่ครับ ลักษณะการออกเพิ่นออกยายไปเลยครับ แต่บ่ห่างปานใดครับ ทางหน้ามีอีกบ่
มีจ้ะ พู้น แต่ว่าอยู่ไกล
ไป ย่างไปเลยบ่
ไปเลยจ้ะ
ครับ นี่เด้อครับ วัดภูพระลานสูง สาวฝนพาย่างไปเบิ่ง ให้ชมวิวบรรยากาศ แสงแดดกำลังมีแน่ครับ แต่ว่าเห็ดช่วงระยะว่างหันน่ะแนมยากเนาะ แรกๆ เนาะ ดอกดำแฮง นี่ครับ ดอกทวนเพิ่น เป็นก้อน ทางหน้ามีบ่
มีจ้ะ
มีบ่ ไป
มีหุ่นไป
ไป ย่างไปเลย ให้พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาได้ชมบรรยากาศนำครับ โอ้ย กกไม้มีแต่กกใหญ่ๆ เด้อครับ บ่แม่นเห็ดปลูกครับผม เห็ดธรรมชาติเทิงภูเนาะครับผมเนาะ ครับ FC บางท่านอาจสิว่าเห็ดปลูกบ่ คือเกิดเป็นจุ่มคักแท้สิเนาะ
บ่แม่นเด้อจ้ะธรรมชาติจ้า
บ่แม่นครับผม ครับ ไปแต่เก็บหมู่บางหันแล้วครับ ย่างมาอีกบ่ไกลพุ้น สาวฝนเปิดท่าแล้วเด้อครับผม เป็นหยังล่ะสาวฝน เห็ดอีกแล้วบ่ เอาครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำเพิ่นไกลๆ ครับ ว่าหมู่นี่สิส่ำใด เอาครับ ขอเป็นหมู่สูงๆ เด้อครับผม เพราะว่าเห็ดบาน
ออกก่อนเพิ่นจ้ะ
นี่ครับ ใช่ล่ะ
น้องตา
นี่ตากล้องสิเก็บให้ โอ้ย โอ้ ยาวอยู่บ่หมู่นี่
บ่ปานใดจ้ะ นำหาสายบ้านพออยู่ ถอดเลยนะ
ถอดเลย ถอดเลย นั่นละ
ออกคักออกดีแฮง เฮ็ดปีนี่ โอ้ยจุ่มค่ะ พออีกแล้วจ้ะเป็นสายเลย
ดอกทวนเพิ่น แล้วฝนว่าหมู่บ้านมันยังบ่เห็นบ่
ตัวมันนี่เห็นอยู่
แล้วแต่สิพอเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่รับประกันได้เด้อครับ confirm ได้อยู่บ่สาวฝน
confirm ได้จ้ะออกทุกรอบเลยจ้ะ
เดี๋ยวจะสิไปตามไปพอเนาะ
แม่น
ครับ ที่แรกว่าจะเห็นซอแซเห็นไปเรื่อยๆเนาะบ่แม่นเนาะ
เห็นไปเรื่อยๆแห้งย่างแห้งพอจ้ะ
มันย่างไปย่างมาแล้วปุ๊บ
เพิ่นบ่ได้ออกหมองเก่าเด้อจ้ะแต่เพิ่นออกไกลๆใกล้ๆกัน โซนใดที่พี่น้องเคยเก็บหล่อบางหันกะเลาะเบิ่งเลย ได้เก็บแน่นอน
เอานี้ดอก ถอดเอาเลย
เอาเลยเนาะ
แม่นครับ
พานแข็งจ้ะ เฮ็ดปวกยังสิมาออกดีเด้
ถ้ารุ่นถ้าติดตามเบิ่งเด้อครับแต่ละมื้อสิเป็นจังไดเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
มื้ออื่นอาจสิมีแต่หัวกระสุนก็ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเก็บมาก็มีแต่หัวกระสุนมันนี่มา
บ่พอมีแต่บาน
แม่นครับ มุมกว้างๆให้ได้เห็นกันเบิดซุดอกเลย
หมู่เดียวกันได้จ้ะมีแต่เพิ่นย้ายมา แข็งๆเลย หอมแห้งมาสักเลย สาวฝนบ่ได้กินเลย
งามเลยเนาะ
จ้ะ
เบิ่งกระตาเบิ่งนะ
นี่สาวฝนเฮ็ดเป็นสันเลยนะ
แม่นครับ มีหัวกระสุนกับดอกบานแบบจังซี่เนาะ
จ้ะ
สาวฝน ดอกเห็ด เป็นสายอยู่เนาะ
น้องเฮาซุเมื่อแล้วบ่
เมื่อตัว มานแล้วแต่เช้า
โอ้โหเนาะ เอาฝนบ่โหได้จ้ะต้องขึ้นมาเบิ่งเฮ็ดเผิง มาตำเอาเลยเดี๋ยวนำ เอาขายใส่เนาะ ไปกิน
ดอกใหญ่แฮงๆ
ใหญ่
ฟูๆ นี่เก็บให้แน่นี่ หั่นละ
ออกเลย
พัดมึงดิเนาะสะฝน
จ้ะ
โอ้
เฮ้ย
เห็ดงามเลยเนาะ
จ้ะ ออกอีกแล้ว พออีกแล้วจ้ะ กระตาอยู่อีกหม่องจุ่มหนึ่งจ้ะ เห็นบ่
เห็ดปีนี้
คักๆ
ขาแข็งเงาอุดอันมาโดนบ่
พี่
ใช่เลย
งัดอย่างเดียวได้แผนกงัด
เอ้ย
เนี่ยมือเสียบเลย
ตุดเลย ตุดเลย เอ้ย งามแฮง ตุดบ่ได้บ่
ได้
บ่ได้
เอาจ้ะ เอาเห็ดไปไว้กันจ้ะ พี่น้องมันคือขึ้นมาทางผีเบิดเลยจ้ะ
ออกลายทีละครับ
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ข้างๆ บ่ค่อยงามปานใดเด้
กินเนาะ
แม่น
โอ้ย แต่เสียดายนี่
เอาบ่
บ่ เอาจังซี่จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดจ้า มาเบิ่งนำกันจ้า อุ้ย ฟุกอีหลีจ้าพี่น้อง ขึ้นมาตามเอาเห็ดปวกอีกแล้วจ้า เห็ดปวกน่าสิออกเป็นรอบที่สองจ้า สาวฝนคิดว่าเพิ่นน่าสิออกได้มื้อสองมื้อเนาะสร้างเนาะ
แม่นแล้วครับ
เพิ่นก็มีกำลังพ่นดินก็มีจ้ะ บานถิ่มก็มี
ดอกทวนเพิ่น
ออกทวนเพิ่นจ้ะ ถ้าลุ้นถ้าชมกันว่าสิมีอีกบ่เนาะจ้ะ สาวฝนก็สิขึ้นมาซ่อมเรื่อยๆ จ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิได้สิหมานส่ำใดจ้ะ มื้อนี้ก็หมานอลังการแฮงจ้ะ เต็มกะต่าใหญ่เลยจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า